สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านก็พบอีกเช่นเคยในรายการ New Dimensions สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เป็นตอนต่อไปของ The Law of Success ปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่งเขียนโดยดรนโปเลียนฮิลส์ใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีในการศึกษาความลี้ลับนะฮะหรือ success factors ก็คือปัจจัยความสำเร็จของผู้สำเร็จ ชีวิตการงานชีวิตส่วนตัวชีวิตธุรกิจในระดับโลกเลยนะครับแล้วก็ดรนโปเลียนฮิลส์เนี่ยเชื่อมั่นว่าคนจะประสบความสำเร็จนี้จะต้องมีกรอบในการมองโลกอย่างถูกต้องนะครับฉะนั้นข้อต่อไปในเช้านี้นะครับว่าอะไรเอ่ยคือ success factor คือปัจจัยความสำเร็จของบุคคลเหล่านั้นดรนโปเลียนฮิลส์บอกข้อ สิบเอ็ด ไว้ว่าจะต้องมีความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงมาแล้วนะฮะความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงท่านผู้ฟังเอ่อลองคิดดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราก็สั้นถูกไหมครับการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็คือการที่คนคนนั้นมีความคิดที่สามารถที่จะมองทะลุทะลวงความเป็นจริงนะฮะที่เกิดขึ้นกับตัวเองเห็นสภาพแวดล้อมที่ชัดเจนนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าโลกนี้เป็นการเปรียบเทียบดูว่าใคร philosophy ถูกนะฮะคนที่มีหลักปรัชญาที่ถูกต้องเนี่ยย่อมนำไปสู่การกระทำคำพูดและก็ความคิดที่ถูกต้องถูกไหมครับฉะนั้นในหัวข้อที่สิบเอ็ดนะฮะหลักแห่งความสำเร็จซึ่งมีทั้งหมดสิบหกข้อนะครับวันเช้านี้เขาบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงเป็นไงครับ ชัดเจนมากท่านผู้ฟังนะครับความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงนี้เป็นยังไงสำคัญชะไหนนะครับความคิดที่ถูกต้องและเที่ยงตรงตามนัยยะของดรนโปเลียนฮิลส์ก็คือความสามารถของเราเนี่ยที่จะแยกนะครับข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆมากมายมหาศาลนะครับท่านผู้ฟังครับเราต่างได้ยินสิ่งต่างเยอะแยะนะฮะแล้วก็ฟังอะไรมาเยอะเนี่ยแต่คนที่จะประสบความสำเร็จคือต้องแยกแยะว่าอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือการปรุงแต่งอันนี้มันลึกซึ้งมากเลยท่านผู้ฟังนะครับการปรุงแต่งเช่นนะครับคนเขาบอกมาว่าเป็นอย่างนี้นะฮะหรือคนนินทงนินทาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยในหนังสือพิมพ์บอกว่าอะไรครับต้องเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะของพวกนี้เนี่ยถือได้ว่าไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะแต่เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นสิ่งที่มีมีการเติมสีปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แฟกซ์ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับประเด็นก็คือว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราต่างนะครับฟังนะครับ วิทยุดูทีวีนะฮะหรือไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยฉบับแล้วฉบับเล่าจนบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้อันไหนเป็นจริงจริงอาจเป็นเท็จเท็จอาจเป็นจริงนะครับฉะนั้นเราต้องสามารถแยกแยะดูก่อนว่าทั้งหมดนี่อะไรคือ facts นะฮะข้อเท็จจริงจริงๆนี่คืออะไรเราจะไม่สนใจคำติฉินนินทานะฮะคำเลยครับ ซุบซิบนะฮะหรือนะครับข่าวลือข่าวประโคมลอยต่างๆเนี่ยเราไม่เอานะฮะเราจะต้องเอาสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคนที่จะนะครับเอ่อเข้าถึงข้อเท็จจริงได้เนี่ยจะต้องมีจิตที่เข้มแข็งก่อนว่าเมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นจริงทั้งปวงทุกรูปแบบนะฮะและความจริงที่สามารถกระทบกระเทือนอีโก้ความเป็นตัวกูงกูหรืออะไรครับศักดิ์ศรีหน้าตาต่างๆเราเนี่ยเมื่อเราฟังสิ่ง ที่เรียกว่าข้อเท็จจริงดังกล่าวได้แต่เรายังนิ่งสงบยิ้มรับได้นั่นแหละครับคือจิตใจเราเนี่ยมีความมีพลังนะฮะสามารถที่จะนะครับพร้อมจะรับข้อเท็จจริงได้นั่นคือครับโอกาสที่เราจะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆเนี่ยย่อมเป็นไปได้มากขึ้นเท่านั้นสรุปสั้นๆก็คือตัวเรามีคุณภาพจิตสูงพอที่จะแยกแยะเนี่ยสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตเราได้หรือไม่นะฮะถ้าเรายังยอมรับได้ทุกอย่างแม้ว่าข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยจะ hurt feeling เรานะฮะ hurt ความเป็นตัวกูของกูเนี่ยถ้าเรายังสามารถที่จะยิ้มรับข้อ วิจารณ์ดังกล่าวได้เนี่ยถือได้ว่าจิตเรามีคุณภาพสูง ที่จะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆได้แล้วอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ดรนโปเลียนฮิลส์บอกไว้มากเลยในหัวข้อนี้ท่านผู้ฟังว่าคนที่จะสามารถที่จะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆได้มากมายเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไม่มองโลกขาวหรือดำอย่างสิ้นเชิงแต่เขาจะมองโลกเป็นสีเทาหมายความว่าอะไรครับคือเวลาฟังสิ่งที่ดีเนี่ยก็จะยิ้มรับแต่จะไม่ถึงกับหัวเราะร่านะฮะว่าสิ่งนั้นจะต้องใช่เลยอย่างที่เราคิดไว้ไม่ใช่นะฮะนั่นคือการคิดแบบขาวอย่างเดียวหรือการมองคนก็เหมือนกันจริงอยู่ใน A หรือนางสาว B เนี่ยอาจจะเป็นคนไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ดีหรือเลวร้ายไปเสียโดยสิ้นเชิงนะครับก็จะมีจุดดีบ้างนะฮะในตัวใน A หรือนางสาว B เป็นต้นนะฮะสรุปก็คือคนที่มองโลกเป็นสีเทานั่นแหละจึงจะเนี่ยครับมีคุณภาพจิตสูงพอที่จะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆได้มากมายท่านผู้ฟังที่แปลกนะครับก็คือความสามารถดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับคุณภาพจิตในมุมมองของดรนโปเลียนฮิลส์ไม่ใช่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆอะไรคือ fact นะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการแยก fact ข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลเปล่าเลยนะฮะเขากลับเน้นเรื่องสภาวะจิตใจตลอดเวลาท่านผู้ฟังนะครับว่าเรามีจิตสูงพอที่จะกล้าน้อมรับสิ่งต่างๆที่เรียกว่าเป็นความจริงหรือไม่แม้ว่าความจริงนั้นจะกระทบกระทั่งอีโก้ของเรานะฮะแล้วก็สอนก็คือว่าอะไรครับไม่นะครับเป็นคนที่มองโลกขาวไปหรือดำไปเพราะมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็คือว่า จะไม่ให้ครับสิ่งต่างๆเนี่ยที่คนเขาเป็นข่าวลือกันนะฮะนิติชินนินทากันเนี่ยแล้วมาเชื่อสิ่งนั้นเราจะไม่เชื่อสิ่งนั้นโดยเด็ดขาดเป็นไงครับสามข้อเนี่ยบ่งได้ชัดเลยว่าคุณภาพของจิตต้องสูงพอที่จะเรียก live up to his standards ก็คือเอ่อสามารถที่จะเข้าถึงมาตรฐานของดรนโปเลียนฮิลส์ได้คุณภาพจิตนั่นแหละจึงจะแยกได้ว่าอะไรคือ facts อะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อมูลโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือข้อสี่นะฮะก็คือเอ่อเขาบอกคนที่สามารถแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆได้เนี่ยจะต้องไม่ปล่อยให้ความหวาดวิตกเนี่ยเข้ามาทำให้เราเลยครับย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวเรื่องนั้นตลอดเวลาก็คือสิ่งไหนที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยจะไม่วิตกกังวลล่วงหน้าท่านผู้ฟังนะฮะเพราะอะไรครับเขาบอกว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่เราวิตกในทาง negative ในทางที่ลบมากๆเนี่ย มันกลับกลายเป็นความจริงเขาเรียก self fulfilling prophecy จุดนี้น่ากลัวมากๆท่านผู้ฟังนะครับก็คือสรุปก็คือวันนี้ก็ได้ข้อมูลใหม่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยท่านผู้ฟังนะครับก็คือหลักของดรนโปเลียนฮิลส์ก็คือคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องจดปากกาเลยนะครับปากกาจดเลยนะฮะจะต้องสามารถแยกแยะนะครับข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆได้นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีคุณภาพจิตดังต่อไปนี้อันที่หนึ่งนะฮะก็คือไม่เชื่อสิ่งที่เล่าลือกันมานะฮะสิ่งที่คนติชินนินทาตัดออกหมด อันที่สองคือ จะต้องนะครับยอมรับน้อมรับข้อเท็จจริงแม้ว่า ข้อเท็จจริงเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเฮิร์ตความรู้สึกเราและอันที่สามก็คืออะไรครับจะไม่มองโลกนะครับขาวไปหรือดำไปแต่จะมองโลกว่าเป็นสีอะไรครับสีเทาสิ่งนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็อันที่สี่ก็คืออะไรครับจะไม่ให้ความปริวิตกเนี่ย ทำให้เราย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ยังไม่มาถึง โทษนะครับสิ่งนี้สำคัญมากๆท่านผู้ฟังนะครับถ้านะครับเรา ตั้งมั่นอยู่ในครับสติพร้อมเนี่ยเราจะไม่หวาดวิตกมากจนเกินไปโอ้ฟังดูแล้วก็ดีพอสมควรนะครับท่านผู้ฟังนะฮะเป็นการ แปลกมากคนส่วนใหญ่คิดว่าครับคนจะ เข้าใจข้อเท็จจริงได้จะต้องนะครับคิดแบบวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลฟังดูแล้วมันใช่ต่างๆเป็นต้นนะฮะเราอาจจะเอาหลักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาได้นะครับก็คือหลักเรื่องกาลามสูตรนะครับอย่าเชื่อเพราะตามมันมามาแล้วนะฮะอย่าเชื่อเพราะเป็นศาสดาไม่ใช่คนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นอาจารย์แล้วพูดต้องถูกหมดอาจารย์จะพูดผิดก็ได้นะฮะอย่าเชื่อเพราะตามมาที่ยิ่งชัดเลยคนที่เป็นข่าวลือต่างเนี่ยเราต้องตัดทิ้งออกหมดเลยท่านผู้ฟังนะครับเพราะของพวกนี้มีการเติมสีปรุงแต่งเติมน้ำจิ้มมากมายเหลือเกินนะฮะอย่าเชื่อเพราะตามมันมาอย่าเชื่อเป็นศาสดาอย่าเชื่อเพราะฟังดูแล้วมีเหตุมีผลอันนี้ก็ลึกซึ้งมากเพราะหลายแต่หลายครั้งก็ถูกหลอกถูกไหมครับถูกคนที่นะครับมีเขาเรียก hidden agenda นะฮะก็คือครับประเด็นปกปิด ซ่อนเร้นเนี่ยพยายามที่จะนะครับพูดขาวเป็นดำพูดดำเป็นขาวแล้วก็ไปเชื่อคนเหล่านั้นนะฮะอันนี้ไม่ได้ท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็อย่าเชื่อว่าเหมือนกับที่เราคิดไว้เลยโอ้โหเป็นยังไงครับท่านผู้ฟังครับผมขอย้ำในรายการ New Dimensions ตลอดนะฮะหลักการนำสูตรเนี่ยทำให้เราเป็นผู้ที่ถึงซึ่งวุฒิภาวะสูงสุดแล้วนั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางตาหูของเราเนี่ยเราจะมีการสกรีนข้อมูลแล้วท่านผู้ฟังนะครับเราไม่ให้สิ่งที่เราเห็นหรือฟังปุ๊บเนี่ยคิดว่าเป็นจริงตลอดเวลาไม่ต่อไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าพลังจิตจะเกิดขึ้นนะฮะ self-esteem การเคารพตนเองการกล้าที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เราครับได้แสดงออกไปเนี่ยจะบังเกิดในภาวะจิตของเราถูกไหมครับเพราะเราไม่เชื่อสิ่งที่เล่าลือตามกันมาเราแม้แม้แต่อาจารย์พูดเราก็ยังไม่เชื่อเราฟังไว้แล้วเข้ามาพินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดเท่าที่ปัญญาจะทำได้นะฮะและเราไม่เชื่อว่าอีกคนหนึ่งบังเอิญพูดสิ่งที่ดลใจเราเหลือเกินเหมือนที่เราคิดไว้แล้วก็ไม่เชื่อเพราะสิ่งที่เราคิดไว้อาจจะผิดก็ได้ใครจะรู้ท่านผู้ฟังอันนี้จุดนี้ร้ายมากจริงๆนะฮะหลายแต่หลายคนว่าโอ้โห ชอบคนนั้นคนนี้คนนั้นคิดเหมือนเราเลย อันนั้นไม่ได้ท่านผู้ฟังนะฮะสิ่งที่เราคิดอาจจะผิดก็ได้ยกตัวอย่างนะฮะถ้าเราเป็นคนที่ชอบชอบอะไรครับอิจฉาริษยาคนเนี่ยนะอีกคนหนึ่งซึ่งนะครับเป็นนิสัยอิจฉาริษยาเนี่ยมาติฉินนินทาอีกคนหนึ่งให้เราฟังเราโอ้โหมึงที่เราคิดไว้เลยนะฮะนั่นอย่าคิดว่าสิ่งที่สองคนคิดเนี่ยอาจจะถูกต้องอาจจะผิดก็ได้ เพราะสองคนเนี่ยไม่มีเรื่องมโนธรรมหรือคุณธรรมนะยกตัวอย่างนะฮะการที่เราติฉินนินทาคนหรือเอ่อป้ายร้ายป้ายสีหรือว่าปล่อยข่าวลือเนี่ยเอ่อคนที่เป็นเป้าของข่าวลือนั้นเนี่ยย่อมจะต้อง hurt เมื่อได้ได้ได้ยินสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะไม่เสนาะหูนะเกี่ยวกับตัวเองจากข่าวลือดังกล่าวท่านผู้ฟังครับเราต้องมีความเมตตาและกรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถูกไหมครับเราเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรที่จะละเว้นจากการเขาเรียกใช้ เชื้อเพลิงนะฮะให้ไฟมันลุกลุกโชติช่วงชัชวาลและควรจะหยุดไม่ให้ไฟมันลามปรามต่อไปเราไม่ควรจะพูดเกี่ยวเรื่องติฉินนินทาการบ่นการด่าว่าต่างๆเป็นต้นถูกไหมครับฉะนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับ emotional disturbances ความวุ่นวายในอารมณ์เนี่ยเราอย่าไปเกี่ยวข้องข้องแวะโดยเด็ดขาดและข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องข่าวลือนะการติฉินนินทาเนี่ยเราต้องไม่ฟังทุกฟังครับผมไม่เคยฟังเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเราไม่ควรจะฟังเพราะหนึ่งคนที่เป็นเป้าของปากของของมนุษย์เนี่ยย่อมจะ hurt มากๆท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็ลึกๆก็คือมีการเติมสีปรุงแต่งมากเหลือเกินเพราะมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยต่างมี frustration ความอึดอัดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือปมด้อยฉะนั้นเมื่อเห็นคนที่ทุกข์มากกว่าดีใจมากเลยก็ระเบิดอารมณ์ใส่กับบุคคลเหล่านั้นนี่เป็นหลักจิตวิทยาพื้นฐานเลยนะครับฉะนั้นเราไม่ควรจะไปพูดเกี่ยวเรื่องอะไรครับที่ไร้สาระหรือติฉินนินทาผู้อื่นนะครับ สรุปก็คือข้อที่สิบเอ็ดของดรนโปเลียน ฮิลล์เนี่ยเตือนเลยนะครับท่านผู้ฟัง อยากจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้อง ทำจิตก่อนที่พร้อมจะแยกแยะนะครับข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลต่างๆนะครับสรุปก็คือฟังหูไว้หูนั่นเองท่านผู้ฟังนะครับจะต้องอะไรครับไม่เชื่ออะไรมากจนเกินไปแล้วก็จิตอย่ากระเพื่อมมากนักสภาวะจิตที่นะครับนิ่งๆสักแต่รู้สักแต่เห็นเนี่ยจึงจะสามารถเรียก penetrate reality as it is สามารถมองความจริงตรงตามความเป็นจริงเลยนะครับโดยไม่มีผลของการปรุงแต่งเนี่ยมาทำให้เกิดการบิดเบือนต่างๆคำถามกลับก็คือทำไมมนุษย์จึงไม่สามารถแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลได้เพราะมนุษย์มักจะเอาตัวกูของกูเนี่ยเข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับนะครับสิ่งที่ตัวเองมองหรือเห็นหรือหูฟังหรือได้ยินมาถูกไหมครับเออเหมือนกับที่เราคิดไว้เลยนะเหมือนกับที่เราเดาไว้เลยไปเลยท่านผู้ฟังฮะฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าสรรพสิ่งต่างๆที่เราประสบมาเนี่ยขอให้ทำใจก่อนว่ามันเป็นเพียง partial reality ความจริงเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นฟังดีๆนะครับความจริงสูงสุดมันไม่มีนั่นก็คือนะครับเหมือนกับเอ่อดรนโปเลียนฮิลส์พูดเลยนะครับอย่ามองโลกเป็นขาวสุดหรือดำสุดถูกไหมครับแต่ให้มองว่านะครับโลกนี้เป็นเพียงเสี้ยวของความเป็นจริงเท่านั้นนะสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะไม่จริงก็ได้ท่านผู้ฟังอย่ามั่นใจมากนักสิ่งที่คุณได้ยินเนี่ยอาจจะไม่จริงก็ได้ท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าอย่าไปด่วนตัดสินหรือสรุปอะไรว่าสิ่งนั้นเป็นจริงถามต่อแล้วจะให้ทำยังไงล่ะสักแต่รู้สักแต่เห็นนะฮะให้ข้อมูลนี่อยู่ในเขาเรียก pending file ไฟล์นะครับที่ ข้อมูลต่างๆเนี่ยหรือโครงการนั้นยังไม่สำเร็จเสร็จเสร็จสิ้นนะฮะก็คือเอาข้อมูลนี้แขวนไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ลองดูข้อมูลใหม่ว่าเข้ามาเนี่ยจะ confirm ข้อมูลเก่าหรือหักล้างข้อมูลเก่านะฮะอย่าลืมนะครับอาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะฮะหนึ่งเดือนสองเดือนสิบปีเป็นต้นสรุปก็คือถ้าคนฉลาดเนี่ยจะไม่ด่วนตัดสินว่าอันนี้มันใช่หรือไม่ใช่นะฮะถึงแม้เรารู้สึกว่ามันใช่เนี่ยคิดว่ามันเป็นความจริงเฉพาะในตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้สถานที่นี้เท่านั้นความจริงเนี่ยจริงๆเนี่ย absolute truth มันไม่มีในโลกนี้ท่านผู้ฟังนะครับความจริงอาจจะจริงในเดือนที่แล้วแต่ตอนนี้เหตุและปัจจัยมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลาท่านผู้ฟังครับมนุษย์เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะด่วนตัดสินสิ่งต่างๆนะจนลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงสูงสุดในโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่มีท่านผู้ฟังมันเกิดแล้วมันก็ดับแล้วมันก็เปลี่ยนแล้วแต่ที่สำคัญคือมีเหตุปัจจัยไปภายนอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันท่านผู้ฟังมองดูตัวเราย้อนลึกๆเนี่ยเราโตขึ้นแต่ละวันเออเราแก่ลงแต่ละปีเนี่ยเรามีครับความคิดที่ลุ่มลึกสุขุมมากยิ่งขึ้นเราเข้าใจสิ่งต่างมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันถูกต้องในอดีตเนี่ยตอนนี้จะมองหวนกับเออมันไม่ถูกก็ได้นะเยอะมากท่านผู้ฟังหลายสิบเรื่องเลยนะครับยกตัวอย่างคือในช่วงเป็นวัยหนุ่มสาวอยากจะคิดว่าเราจะต้องกล้าแสดงออกนะเพื่อแสดงความเข้มแข็งต่างๆต้องกล้าพูดอาจจะต้องกล้าปะทะคนเพื่อแสดงความ ว่าเรามีสติปัญญาแต่ถ้าอีกสิบปีให้หลังอาจจะมองว่าโอ้เราไม่น่าทำสิ่งนั้นเลยนะฮะเพราะอะไรครับคนเขาไม่เข้าใจเราคิดว่าเราเป็นคน aggressive คนที่ก้าวร้าวต่างๆเป็นต้นเห็นไหมครับท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องส่วนตัวเองก็ได้นะครับก็คือมีญาติคนหนึ่งบอกว่าบุญชัยถ้าบุญชัยอยากฉลาดเนี่ยบุญชัยต้องคิดเยอะๆนะฮะคิดหลายๆแง่หลายๆมุมปรากฏว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังก็ทำตามญาติคนนั้นนะฮะเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับคิดจนไมเกรนขึ้นสมองนะฮะอีกแล้วญาติคนนั้นอาจจะพูดจริงนะฮะก็คืออะไรครับคนเราที่จะฉลาดต้อง sharpen the brain ก็คือนะครับลับสมองก็คือต้องรู้จักคิดแต่ญาติคนนั้นพูดนะครับจากข้อมูลที่เขาเรียก limited information ก็คือครับข้อมูลที่จำกัดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนจะเป็นนักปราชญ์เนี่ยต้องคิดจริงแต่ต้องคิดหนึ่งเรื่องลงลึกไม่ใช่คิดหลายสิบเรื่องเพราะคิดหลายสิบเรื่องเนี่ยเป็นความฟุ้งซ่านแต่ประเด็นอยู่ไหนฟังดีๆท่านผู้ฟังผมชอบตัวอย่างอันนี้มากเลยนะครับแต่ตัวอย่างก็คือว่า ผมก็ไปเชื่อญาติคนนั้นเลยเพราะเนื่องจากญาติคนนั้นเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตการงานชีวิตการศึกษานะครับแล้วก็จบปริญญาโทธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยซึ่งช่วงนั้นเด็กๆโอ้โหน่าจะมีสติปัญญาสูงมากถูกไหมครับและคนคนนั้นจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้โกหกเรานะฮะแต่พูดจากนะครับบังเอิญความรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะก็เพราะคนที่ฉลาดก็คือคิดหลายๆด้านในหนึ่งเรื่องท่านผู้ฟังนะฮะเราจึงรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องนั้นๆการคิดหลายเรื่องเนี่ยจะทำให้เรายิ่งสับสนงงงวยมากยิ่งขึ้นแต่เนื่องจากนะครับเขาบอกจากจิตอันบริสุทธิ์ก็คืออาจจะไม่เข้าใจระบบความคิดจริงๆมนุษย์เนี่ยว่าเป็นยังไงผมบุญชัยไปเชื่อญาติคนนั้นเนี่ยผลที่ตามมาคือคิดตลอดเวลานอนก็นอนไม่หลับทุกฝั่งนะฮะเป็นไมเกรนหลายสิบปีเลยจนในที่สุดหายนะเพราะได้กำลังสมาธิมาช่วยนะฮะสรุปก็คือนี่เป็นเคสที่ case study ที่ชัดที่สุดเลยนะครับเขาเรียก out of ignorance and naivete ด้วยความซื่อนะฮะซื่อใสเนี่ยจึงเชื่อคนโดยปราศจากการไตร่ตรองผลที่ตามมาคืออะไรครับเป็นโรคไมเกรนแล้วก็ความคิดไม่คมเวลาหลายสิบปีครับผู้ฟัง ชัดเลยนะครับนี่ก็คือนะครับข้อ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับของปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จนะครับเป็นกฎทองคำนะครับจะต้องปลูกฝังสิ่งเหล่านี้อย่าลืมนะครับฟังไปก็ควรจดไปด้วยจะได้ครับเกิดการนะครับ ตรึงจิตนะฮะกับสิ่งที่เรากำลังนะครับฟังอยู่ซึ่งกฎข้อต่อไปพอดีท่านผู้ฟังจะอะไรปานนั้นนะครับกฎข้อที่สิบสองของปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ยว่าด้วยความใจจดใจจ่อมาแล้วท่านผู้ฟังนะ attentiveness เนี่ยท่านผู้ฟังสำคัญมากๆเลยนะครับดรนโปเลียนฮิลล์บอกว่านะครับความใจจดใจจ่อเนี่ยเปรียบเสมือนดังนะครับแสงอาทิตย์ที่ผ่านกระจกนูนเนี่ยมันเมื่อนำแสงไปทาบถูกกระดาษเนี่ยกระดาษก็จะไหม้เป็นยังไงครับท่านผู้ฟังเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะจิตอะไรครับการที่เราจดจ่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยพลังจิตพลังสมาธิเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมมาหมดเลยโดยเฉพาะอะไรครับพลังปัญญาปัญญามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ถ้าต่อเมื่อมันไม่มีสติและสมาธิอันนี้ลุ่มลึกมากเลยนะฮะแม้แต่พุทธศาสนาสายเซนก็ตามนะฮะหุยเหนิงสังฆปรินายกองค์ที่หกของพุทธศาสนาสายเซนเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าที่เรียกว่าปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรหากมันไม่มีตัวสติและไม่มีสมาธิมาแล้วนะฮะแล้วก็ท่านก็พูดอีกทำนองเดียวกันว่าตัวสติสมาธิเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีปัญญาคืออะไรครับเอ่อจะต้องรู้ว่าเรื่องไหนเวลาไหนเนี่ยเรากำลังโฟกัสอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสรุปก็คืออะไรครับจะเอ่อตัวสติสมาธิปัญญานี่มันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะมันจะแยกจากกันไม่ได้นะฮะเราอย่าลืมนะครับการที่จดจ่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคนเราเนี่ยมักจะทำเรื่องนั้นได้ให้ประสบความสำเร็จได้ผมสงสัยมาหลายสิบปีนะครับเออก็จะมีญาติผู้ใหญ่จะบอกตลอดเวลาว่านะพลังจิตคนละเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลถ้าเราคิดเรื่องในเรื่องหนึ่งแล้วก็ไม่เปลี่ยนเรื่องคิดเนี่ยแล้วอยากทำเรื่องนั้น ให้ประสบความสำเร็จให้ได้เนี่ยเราย่อมทำได้ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับผมลองดูได้ทุกเรื่องเหลือเชื่อเลยนะฮะมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ฟังก็คือเมื่อเราจดจ่อต่อเรื่องในเรื่องหนึ่งเนี่ยจิตอาจจะเกิดพลังถูกไหมครับจะรู้นะครับปัญหาของสิ่งที่เรากำลังจดจ่ออยู่เมื่อมันรู้ปัญหาเนี่ยมันก็จะนะครับ หาวิธีการแก้ปัญหานั้นจนทำให้สิ่งที่ได้อยากบรรลุความสำเร็จเนี่ยกลายเป็นรูปธรรมขึ้นมาประเด็นก็คือถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งยกตัวอย่างนะครับกำลังล้างจานอยู่เนี่ยคิดโน่นคิดนี่จานอาจจะหล่นจากมือแตกได้ถูกไหมครับหรือยกตัวอย่างคือคนที่ฟุ้งซ่านเนี่ยคิดหลายๆเรื่องขณะที่ล้างจานอยู่เนี่ยอาจจะใช้เวลาล้างนานเกินปกติท่านผู้ฟังนะเหตุผลก็คืออะไรครับคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลาสรุปก็คือคนที่นะครับจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมีความนะครับใจจดใจจ่อต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรากำลังทำนะโดยไม่เคลื่อนจิตไปคิดสู่เรื่องอื่นนะฮะอย่าลืมนะครับมันมีปรัชญาของ นักปราชญ์นะครับบอกว่าเยอะเลยคือสร้างภาพนะครับนาฬิกาทราย เขามีให้ข้อเตือนใจก็คือว่าทรายหยดทีละเม็ด ปฏิบัติงานทีละอย่างท่านผู้ฟังจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้านะครับเรานะครับ one เอ่อ one thing at one time ทำทีละอย่างให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนค่อยไปทำเรื่องอื่นนั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิจดจ่อนะฮะการจดจ่อคือ concentration นั่นเองการเพ่งจิตไปสู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเรื่องนั้นเนี่ยนะครับสำเร็จลุล่วงได้ดีจึงเคลื่อนจิตไปทำกิจกรรมอื่นต่อไปถ้าเรื่องนั้นยังไม่เสร็จเรายังไม่ทำเรื่องอื่นอันนี้ลึกซึ้งมากนะครับสิ่งพวกนี้ต้องฝึกเป็นจนเป็นนิสัยนะครับเดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับแล้วรักรายการ New Dimensions โทรไปหาเพื่อนญาติมิตรให้นะครับ หมุนวิทยุมาที่ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ New Dimensions ครับ ครับก็กลับเข้ามาสู่ส่วนที่สองของรายการนะครับวันนี้จะพยายามให้จบ สิบหก กฎทองคำของดร.นโปเลียน ฮิลส์เลยนะครับอาจจะเร็วนิดนึงแต่คงได้สาระที่เป็นประเด็นคมๆนะครับกฎข้อสิบสองคือว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีความสามารถในการที่จะเอาใจเนี่ยจดจ่อในเรื่องในเรื่องหนึ่งโดยไม่คิดเรื่องอื่นจนงานที่กำลังทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับและอย่าลืมนะครับเขาก็เปรียบเทียบจิตใจคนที่จดจ่อเนี่ยดังเลยครับแสงอาทิตย์ที่ผ่านกระจกนูนสามารถทำให้กระจกไหม้ได้ท่านผู้ฟังนะฮะเพราะความใจจดใจจ่อนี่จะเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยทำสานฝันให้เป็นจริงนะฮะให้ความคิดของเราเนี่ยกลายเป็นรูปธรรมได้ด้วยพลังจิตนั่นเองเราจดจ่อเรื่องในเรื่องหนึ่งโดยเลยครับไม่คิดเรื่องอื่นท่านผู้ฟังสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะอะไรครับเมื่อเราจดจ่อเรื่องในเรื่องหนึ่งเนี่ยร้อยทั้งร้อยท่านลองลองปฏิบัติเองที่บ้านนะฮะประสบความสำเร็จตลอดเวลาแต่อย่าลืมนะครับความจดจ่อของท่านเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นความเร่าร้อนความรุ่มร้อนความอยากมีอยากเป็นหรืออยากได้นะครับก็คือจดจ่อแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นเนี่ยตลอดเวลาไม่วอกแวกว่างั้นเถิดนะฮะดร.นโปเลียน ฮิลส์บอกว่าความจดจดจ่อของมนุษย์เราเนี่ยเกิดจากอะไรครับนิสัยนั่นเองนะฮะก็คือนะครับการที่คิดซ้ำทำซ้ำในเรื่องนั้นนะจนเป็นนะครับนิสัยถาวรที่เรียก blueprint นะฮะของนี้ก็เหมือนกันเราต้องการสอนตัวเองสอนบุตรหลานสอนน้องนะฮะให้ทำอะไรเนี่ยจดจ่อเรื่องนั้นก่อนเสร็จก่อนค่อยว่ากันเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะฮะสิ่งนี้จะต้องฝึกตลอดเวลาท่านผู้ฟังนะฮะให้นะครับ คำที่เพราะมากของดรนโปเลียนฮิลส์ครับฝึกนิสัยเนี่ยให้เหมือนกับสายเคเบิลมาแล้วนะซึ่งนะครับนับวันเนี่ยจะสานกันเนี่ยจนเหนียวแน่นไม่สามารถที่จะดึงหรือหักออกได้เห็นสายเคเบิลใช่ไหมครับชอบมากนะต้องอดทนอดกลั้นเนี่ยทำจิตเนี่ยว่าให้มันจบเรื่องนี้ก่อนค่อยไปทำเรื่องอื่นอย่าทำหลายอย่างอย่าวอกแวกต้องบอกตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่กฎข้อที่หนึ่งจนถึงกฎข้อนี้เน้นเกี่ยวกับการทำสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องความคิดที่มีประโยชน์เนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรานะฮะดังที่พระเจ้าบอกก็คือนะครับคนฉลาดคือเหมือนกับเข้าห้องเปิดตะเกียงปุ๊บเนี่ยแสงไฟจะสว่างทั่วห้องนั่นหมายความว่าคนที่ฉลาดเนี่ยเวลาฟังสิ่งดีๆงามๆเนี่ยเอามาใช้เอามาปฏิบัติเลยเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาจนกลายเป็นนิสัยถาวรในแง่ดีท่านผู้ฟังนะฮะนิสัยต้องมีท่านผู้ฟังนะฮะแล้วก็จะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ดรนโปเลียนฮิลส์เน้นตลอดเวลาว่าคุณจะสร้างนิสัยการจดจ่อได้เนี่ยคุณจะต้องอะไรครับเอ่อเห็นโทษของอะไรครับนิสัยที่วอกแวกชอบทำหลายๆอย่างเป็นคนจับจดเป็นต้นนี่ลึกซึ้งมากเลยนะครับมองต้องสร้างภาพปิดตาดรนโปเลียนฮิลส์จะเน้นเกี่ยวกับ visualization การสร้างมโนภาพนะครับดูสิครับว่าการที่เราที่ผ่านมาเนี่ย ลดเอ่อเรียกไฟ ลนก้นตลอดเวลาต้องทำหลายสิบอย่างพร้อมกันตลอดเวลามีแต่ความกังวลอึดอัดเนี่ยมันมีผลดีต่อร่างกายจิตใจหรือไม่หรือปรากฏว่าครับร่างกายก็เครียดนะฮะคอร์ติซอลก็หลั่งเนี่ยสาร negative hormone ในร่างกายทั่วไปหมดจนเป็นครับโรคหัวใจโรคความดันโรคเบาหวานต่างๆโรคเครียดต่างๆเยอะแยะนี่หรือคือชีวิตถูกไหมครับเมื่อเราเห็นโทษของนะครับการที่เครียดเนี่ยหรือการที่ทำสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราก็จะอะไรครับเปลี่ยนนิสัยใหม่นะฮะคนเราจะเปลี่ยนนิสัย เก่าได้เนี่ยจะต้องเห็นโทษของนิสัยเก่าก่อนและเห็นประโยชน์ของนิสัยใหม่ถูกไหมครับแต่ในชีวิตของผมผมคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยควรเลือกสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิตนะจะทำได้มากน้อยมันไม่ใช่ประเด็นนะฮะแล้วก็ชีวิตในความหมายของผมก็คือว่าเป็นการต่อสู้ว่าใครในโลกนี้เนี่ยมีนะครับกรอบทางด้านนะครับปรัชญาการมองโลกที่ถูกต้องและตรงกับความเป็นจริงมากกว่ากันท่านผู้ฟังนี่ไม่ตลกเลยนะครับคนจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องรู้จักสั่งสมกรอบความคิดที่ถูกต้องนะฮะเข้าไว้ในจิตนะฮะแล้วก็มองตามปริซึมก็คือกรอบนั้นเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำตามแนวความคิดที่ถูกต้องให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อนั้นนะฮะเราจะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยดีๆงามๆผุดขึ้นในชีวิตของเรานะสองสามวันก่อนก็มี ความคิดอันหนึ่งแวบขึ้นมาโอ้โหปัจจุบันนี้ตื่นมาไม่ทันไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวห้าโมงเย็นสามทุ่มแล้วทำไมเวลาจึงผ่านไปรวดเร็วปานนั้นแล้วมีแล้วทันใดก็มีความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาเองจากจิตดีใจมากเลยท่านผู้ฟังเพิ่ง ได้รับไอเดียนี้เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะจิตเขาบอกว่าในเมื่อเวลามันผ่านไปเร็วมากปุ๊บเนี่ยหากเราทำสิ่งที่เขาเรียก matter most to our life ก็คือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆที่มันมีประโยชน์นะทำเรื่องที่สำคัญปุ๊บเนี่ยไม่นานนักหรอกท่านผู้ฟังนะฮะสิ่งที่คุณทำเนี่ยย่อมเลยครับสำเร็จผลเป็นรูปธรรมขึ้นเหมือนกันครับหว่านพืชประเภทใดย่อมได้ผลประเภทนั้นอันนี้ดีมากท่านผู้ฟังเป็นการมองการ เดินทางของเวลาที่ยังรวดเร็วเนี่ยในแง่บวกเวลาผ่านไปเร็วไม่เป็นไรนะเราทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรานะเดี๋ยวดอกออกผลแป๊บหนึ่งมันก็ปรากฏขึ้นแล้วนะฟังกันดีไหมครับท่านผู้ฟังนะฮะก็ได้แต่ฝากท่านผู้ฟังว่าตั้งแต่วันนี้ไปเราจะไม่ทำหลายๆอย่างละเราทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราสิ่งที่เราอยากจะทำตั้งแต่เด็กเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเราและเรารู้ว่าทำสิ่งนั้นเนี่ยจะเกิด impact ผลกระทบค่อนข้างใหญ่ต่อชีวิตของเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความสุขขึ้นมีเงินมีทองขึ้นเห็นไหมครับท่านผู้ฟังจะต้องนะครับสร้างนิสัยให้ออกเลยนะฮะนิสัยใหม่ถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า บอกหลายครั้งนะฮะติดใจคำพูดของโรเบิร์ตเรดเฟอร์ดนะฮะตอนที่รับรางวัลออสการ์นะฮะกิตติมศักดิ์เนี่ย โรเบิร์ตเรดเฟอร์ดจะบอกว่าตัวของท่านเองเนี่ยมองคิดว่าตัวเองเป็นหัวรถจักรหัวรถไฟนะฮะจะมองไปข้างหน้าตลอดเวลาไม่เคยเหลียวหลังแม้แต่วินาทีโอ้ชอบคนนี้มากเลยนะฮะก็คือ I always look at myself as if I were the locomotive always looking forward never looking back ท่านผู้ฟังงามมากเลยประโยคนี้เลยนะครับก็คือมองไปข้างหน้าตลอดเวลาอย่ามองหลัง ท่านผู้ฟังผมบอกนักเรียนที่ Fast English ตลอดเวลาว่าอาจารย์จะพยายามเป็นคนไม่มีอดีตพยายามท่านผู้ฟังนะฮะเหตุผลก็คือเวลาอดีตที่โชติช่วงชัชช่วงชัชวาลเนี่ยเราคิดแค่คิดนะท่านผู้ฟังเกิดความประมาทแล้วเกิดความอวดดีถือเนื้อถือตัวเต็มไปหมดนะฮะแต่ส่วนใหญ่ความคิดที่ย้อนอดีตเนี่ยมักจะเป็นความคิดที่ negative นะฮะระทมทุกข์ระทมใจผลที่ตามมายิ่งเป็นการนะครับเขาเรียกว่าทำให้วงจรก็เรียกอุบาท vicious cycle เนี่ยมีพลังมากยิ่งขึ้นก็คือทำให้ negative มากยิ่งขึ้นเพราะเรื่องในอดีตส่วนใหญ่เป็นเรื่องคุมแค้นเรื่องอึดอัดเรื่องเจ็บใจเบื่อหน่ายเรื่องเกลียดตัวเองเกลียดผู้อื่นเต็มไปหมดท่านผู้ฟังนะฮะฉะนั้นคนที่มัวแต่เรื่องคิดในเรื่องอดีตเนี่ยจะไม่มีปัจจุบันจะมีได้ยังไงท่านผู้ฟังในเมื่อคุณครับจิตเนี่ยคิดได้เรื่องหนึ่งเวลาเดียวเท่านั้นฟังดีๆนะครับจิตมนุษย์คิดได้เพียงเรื่องเดียวเวลาเดียวเท่านั้นถ้าคุณยังมัวแต่คิดเรื่องอดีตก็คือจิตคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอย่าลืมนะครับจิตโฟกัสได้เรื่องเดียวเวลาเดียวเท่านั้นคำถามก็คือว่าทำไมเราปล่อยให้ปัจจุบันหลุดไปล่ะนะมันมัวแต่อยู่ในอดีตทำไมนะฮะเหมือนกับไปครับเลื่อยขี้เลื่อยนะฮะดังเดลคาร์เนกี้บอกนะฮะแล้วมานั่งเลื่อยขี้เลื่อยไปใหญ่เห็นภาพใช่ไหมเลื่อยขี้เลื่อยไปใหญ่มันไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นโอเคนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะดรนโปเลียนฮิลส์บอกว่าคนที่จะมีความกระตือรือร้นเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีนะฮะมีเพื่อนฝูงญาติมิตรแฟนสามีภรรยาหรือเพื่อนเนี่ยที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาโอ้นี่เพราะมากเลยนะ